สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ FC แล้วก็ท่านที่สนใจนะครับที่บังเอิญผ่านมาเจอช่องผมนะครับช่อง taladnatvintage นะครับ ที่จะรีวิวเครื่องใช้ของใช้โบราณวิทยุแนววินเทจนะครับเครื่องเสียงต่างๆนะครับ หลายๆอย่างรวมๆกันนะครับผสมกันไปนะครับ สำหรับคนที่ชอบแนวของโบราณของเก่านะครับไม่ผิดหวังครับมาช่องนี้มาถูกช่องแล้วครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวเครื่องเสียงนะครับจะเป็น receiver นะครับของ Yamaha นะครับNatural Sound นะครับ Stereo Receiver รุ่น CR 220 นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ของผมนะครับตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับตอนนี้ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับก็เลย มารีวิวให้ฟังเสียงกันนะครับเผื่อใครยัง ไม่เคยเห็นรุ่นนี้นะครับ อาการเสียตอนมาก็คือเสียหมดครับทั้งภาคขยายทั้งวิทยุนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการซ่อมข้างในไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับวิทยุ FM นะครับภาคขยาย AUX ต่างๆนะครับ ก็มีด้านหน้าเท่านั้นนะครับที่ว่า ยังเดิมๆนะครับก็เลยยังไม่ได้ ลูกบิดอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่า ระบบภายในซ่อมหมดแล้วนะครับก็หลายอย่างนะครับตัวนี้ก็มาอาการหนักอยู่นะครับพวกตัวเลื่อนสถานีตัวลูกกลิ้งข้างในอะไรก็หลุดนะครับสายพานพันใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับ วิทยุ จูนกัน ตั้งแต่ภาคแรกยันภาคสุดท้ายนะครับภาคขยายก็ มีช็อตมีอะไรกันนะครับก็หนักหนาอยู่นะครับ ก็ค่อนข้าง <laughs> นะครับหลังๆมาก็ส่งมาก็สภาพก็ หนักๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบ วิทยุก่อนละกันนะครับวิทยุ FM นะครับแล้วก็จะทดสอบภาค AUX ให้ดูด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูลองฟังกันเลยนะครับสำหรับภาค FM นะครับ
Of the St. Petersburg Mariinsky Theatre, who spoke to Putin during Friday's meeting. Gergiev has been dismissed as chief conductor.
ผ่านไป
สาวนะครับเด็กๆทั้งหลายครอบครัวจะเดินทางกลับไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านนะอยากเจอกันมากเลยแต่ขณะเดียวกันก็อาจจะนำพาเชื้อไปแพร่กับผู้สูงวัยได้ดังนั้นผู้สูงวัยเองก็ควรรับวัคซีนเด็กๆหนุ่มสาวเองนี่นะครับก็ควรที่จะดูแลสุขภาพอย่าไป กลับบ้านเกิดในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นั่นเองแล้วก็รับวัคซีนด้วยครับ ส่วนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ในพื้นที่หลังพ้นช่วงสงกรานต์นั่นเองครับ นายวิเชียรจันทรโน
ก็มีเส้นเลือดอยู่ตรงนั้น เส้นประสาทก็อยู่ตรงนั้น ลมก็อยู่ตรงนั้น เมื่อลมแซ่ทั่วไปหมดแล้ว
ลงทำการแข่งขันได้ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกานะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดพี่นุคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
19 นาฬิกาทางไทยรัฐนะครับ ไทยรัฐทีวีแล้วก็ ASK นะครับ
ครับผม ASK ซึ่ง
เตือน หาทางแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้มาตลอด แต่เอาจริงๆ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่จะบล็อกเบอร์
ประชาชนได้สรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล ก็ชัดเจนว่างดการเล่นสาดน้ำซึ่งทางจังหวัดเองก็จะได้มีการประชุมหารือนะครับเพื่อ
ทางไปเนี่ยอาจจะมี3ทางออกหลังวัด ผ่านบ้าน
ครับว่า1 เมษายนนี้พร้อมเปิดพื้นที่ 25 อำเภอรับ
ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ครับไป พบแพทย์หาหมอ ในตาเสื่อมสายตาผ้ามัว
ความสุข
เอ๊ะเงินสำรองใกล้หมดแล้วเติมเลยแล้วกัน
คุณครับ
أخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا.
เนี่ยจะสามารถเบิกได้ยอด
ที่เป็นแบบธรรมชาติก็คือทำจิตใจให้มีความสุขให้เบิกบานปล่อยวางแล้วก็คิด
ก็จริงแต่ว่าไม่เห็นเพราะว่าใจไม่เข้าไปรับรู้นี่ก็อธิบายให้ญาติโยม
ก็เป็นมาตรฐานที่
แต่ไม่
ป้องกันความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด
กาญจนบุรีมีศิลปะแบบขอมนะแล้วมีปราสาทด้วยนะคุณทุกคนต้องเคยไป
ที่ App Store และ Play Store
นี่กินจะ
ไปแก้ ก็คือ
ครับอันนี้ก็คือทดสอบภาค FM นะครับก็เดี๋ยวมาลองฟังภาคขยาย AUX ดูนะครับ ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็รับชมไปแล้วนะครับสำหรับ ภาควิทยุและภาคขยาย AUX นะครับ ก็เสียงดีใช้ได้นะครับ Yamaha ตัวนี้รุ่นนี้นะครับ สำหรับวันนี้ ช่อง taladnatvintage ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีนะครับ